สวัสดีครับ ส่งงานช่วงเย็นนะครับใน Pajero Sport สองพันสิบหก จี ที ขับสองนะครับ คันนี้ไม่มีกล้องรอบคันนะครับ ก็คุยคอนเซปต์กันเมื่อบ่ายนะครับยิงกลางกันไลน์เข้ามาก็ วิ่งเข้ามาติดตั้งเลยนะครับหนึ่งชั่วโมง จริงเสร็จตั้งแต่บ่ายสี่แล้วครับ แต่ว่าก็ไล่เช็คระบบเรื่องของ ดี เอส พี Amp ปรับจูนเสียงอะไรให้ใหม่นะครับ หาตัว ดี เอส พี Amp ที่ติดตั้งมาของ Rebec ของเดิมจูนของเดิมจูนมาแล้วเหมือนเสียงมันจะแห้งไปนิดนึงนะครับ ก็เลยทำการปรับจูน ให้ลูกค้าใหม่ เนื่องจากว่าของเดิมเนี่ยมันเป็นอาจจะจูนมากับวิทยุติดรถเดิมนะครับ ที ยี่สิบเอ็ด พอเปลี่ยนมาจอ Android ก็เลยต้องปรับจูนใหม่นะครับ โอเค ตอนนี้ได้เสียงที่พอแล้ว อยากดูทีวีนะครับ เปิดไว้เพย์การเชื่อมต่อตัวจอรองรับทั้งระบบ ใส่ซิมได้ใช้ Hotspot ได้นะครับ เข้าไปดิจิตอลทีวี ผมดูช่องสาม
ไม่ใครเดือดร้อนไม่ใช่หรอ
control พวงมาลัยนะครับ ใช้ได้เลย ปุ่ม next ปุ่ม back นะครับ ปุ่มซอสใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้ไม่มีกล้องรอบคันก็จะเป็น key control ปกตินะครับ แบบอนาล็อก เข้าเกียร์ถอย
เราจะมอง
เสียงเบาลงให้นะครับ ภาพกล้องถอยตัดขึ้น
ได้จากตรงนี้
จอเพดาน รีโมทลูกค้าหายนะครับ เดี๋ยวไปปรับเปลี่ยนหน้าจอเองนะครับ เราก็เชื่อมต่อเป็นตัว ยู เอส บี เอ วี เอา ไว้ให้แล้วนะฮะ นี่จอ ทู เค จะไม่มีปุ่มไฟด้านข้างนะครับ ปุ่มจะอยู่ข้างล่างนะครับ สามารถซ่อนได้ back ไปสเปคตัวจอนะครับ เป็น แปด core สองจุดศูนย์ Ram สี่ ทู เค นะครับ ดูช่องวัน ในแต่ละช่องเสียงก็จะดังแตกต่างกันไปนะครับ นี่ Workpoint รับชมได้หมดเลยนะฮะ คุณสามารถดูรายการทีวี ได้หมดเลย เดี๋ยวผมขอ test ในเรื่องของสปอร์ตหน่อยนะครับ ตอนนี้สามารถรับชมได้ไหม ไม่ขึ้นไม่เป็นไรครับ เราไปดูที่ตัวอื่น อ่า ตัวนี้นะฮะ พรีเมียร์หนึ่ง นะครับ รับชมได้นะครับ ภาพชัดๆแบบนี้เลย ดูทั้ง rerun และออนไลน์นะฮะ real real time กีฬาต่างประเทศนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นลิงก์ที่เราติดตั้งไว้ให้นะฮะ รวดเร็วทันใจ ดูทีวีไปแล้ว Netflix นะครับ ขอให้คุณมี Account ก็สามารถดูได้นะฮะ YouFlix ติดตั้งแอปดูหนังออนไลน์ รวมแอปต่างๆ รวมหนังต่างๆนะครับ จากค่ายต่างๆ คุณรับชมได้เลย ในโหมดสีแดงนะครับ สีเหลืองเป็นหน้าหลัก สีแดง สีเขียวนะครับ สีเขียวก็จะเป็นตัว ซีรีส์ สีแดงก็จะเป็นภาพยนตร์นะครับ ผมดู Tasmanian การ์ตูนนะฮะการ์ตูน เข้าเกียร์ถอย เสียงเบาลงให้นะครับ ยังรับชมได้ตามปกติ ออกก็ back กลับไปครับ back กลับไปเรื่อยๆนะฮะ หรือกด home ก็ได้ YouTube ลูกค้าเป็นแบบพรีเมียมอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องลงตัวแก้นะฮะ สามารถเล่นได้เลย
ชั่วชีวิตที่เคยรัก
ลูกค้าทำเครื่องเสียงมาแล้วนะครับ
ไม่เคย
ก็เป็นชุดหน้าเป็น Pioneer
หัวใจ
แล้วใส่ ดี เอส พี Amp Rebec
แต่ว่าทุก
นะครับ แล้วก็มี Power Amp ขับ sub ตู้ ดอกสิบนิ้วสองลูกสองดอกนะครับ
แต่ละครั้ง
เราก็ปรับจูนเสียงให้ใหม่นะครับ ในส่วนทั้ง
แต่สุดท้ายก็
Woofer Tweeter แล้วก็ Woofer นะอ่า Subwoofer นะครับ
เจ็บจนคุ้นเคย
ให้มีเนื้อมากขึ้นนะครับ
ไม่ชอบเลยที่ต้อง
ฟังสบายขึ้นอ่าเป็นสาย เอส คิว นะฮะ ไม่ได้เป็นทาง เอส คิว แอล
จะแค่เพียงต้องการ
อ่าโอเค ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณานะครับ ตัวนี้ดับสไลด์จอได้นะครับ พักหน้าจอได้ก็ลากลงมากดปิดหน้าจอแบบนี้
ช้ำใจ จน
แปะหน้าจอก็กลับมานะครับ จอมืดๆไปเลยนะ เพราะว่าปุ่มแสงไฟด้านข้างจะไม่มีแล้ว ปิดก็ พักลงไปครับ YouTube Music หรือว่าเป็นพรีเมียมนะครับ ก็เปิด YouTube Music ฟังก็ได้นะครับ เสียงก็เพราะเช่นกัน เสียงจะเพราะกว่านะครับ เสียงจะดีกว่า ตัว YouTube ปกติ ถ้าคุณชอบฟังเพลงนะฮะ อ่าก็ถ้าชอบฟังเพลงเล่นจาก YouTube Music หรือ Spotify จูก็ได้นะครับ พวกนั้นจะให้รายละเอียดเสียงที่ดีขึ้นนะฮะ ปิดก็ย่อแอปครับ ปัดทิ้งไปแบบนี้ สุดท้าย Google Map นำทางนะครับ คุณเปิด Google Map ขึ้นมา ผมระบุพิกัดก่อน สั่งนำทางนะครับ พูด ไปเซ็นทรัลศาลายา ตัวแอปพลิเคชันจะค้นหาและนำทางให้เลยนะฮะ ครั้งแรกผมต้องปิดพวกนี้ไปก่อน Dialog Box นะฮะนี่ครับมันค้นหาแล้วนะครับแล้วมันนำทางเลยแบบนี้ เวลาแบ่งสองจอกดย่อแอปนะครับ แอปที่แบ่งสองจอได้จะมีหน้าต่างข้างบนนะครับ ผมเลือก YouTube YouTube ปิดไปยัง YouTube ปิดไปแล้วนะครับไม่เป็นไร อ่าผมเลือก YouFix แล้วกันอ่าดูทีวีก็ได้ กดแบ่งขึ้นมาแอปที่ถูกแบ่งนะครับจะถูกดึงทางซ้ายแล้วเราก็กด แผนที่ทางขวานะครับแบบนี้ ดูทีวีไปด้วยนะครับเดินทางไปด้วยแบบนี้ก็ได้เลย จอ Android นะครับจอเดียวจบทุกฟังก์ชันนะครับ ยิงจอแบบ ทู เค สเปคดีๆนะครับ แรมสี่หรือแรมแปดก็ทำให้การใช้งานเนี่ยไหลลื่นนะครับดีมากๆเลยยิ่งเปิดแอปหลายๆตัวเนี่ยมันจะไม่แหลกไม่ค้างนะครับ
เรื่องที่ผมไม่อยากไปเจอแก้ว มันไม่หนักถ้าพรุ่งนี้เราต้องออกไปเจอคุณตระการพ่อของนาฏ
ขยายจอใหญ่ก็ขีดกลางนี้ครับกดลากทิ้งไปครับ
แบบนี้นะคะ เขาดีมาตลอด กับนี่เขา
สนใจติดตั้ง จอ Android นะครับ
เสมอต้นเสมอปลายมาเกือบยี่สิบปี
สเปค เราเน้นเป็นแปด core
ไม่แต่งงานกับใครไม่มองใคร
นะครับไม่ว่าจะเป็น แรมสี่
แล้วทำไมจู่ๆถึงมาเลิกกับนาคไม่รู้
แรมสี่ทูเคแรมแปด แรมแปด ทู เค นะครับ
ใครจะไปนึกว่าวันหนึ่ง
ติดต่อนายเอกได้ครับที่เบอร์ศูนย์
เขาจะทำตัวเสเพลเหมือนกับชัยเมื่อก่อน
แปดหนึ่งเก้าแปดเจ็ดหกสองแปดหก
ชิงชัยเคยพูดทุกครั้งว่า
Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ
เขาจะยกสมบัติทุกอย่างให้กับเทพ
กลับมาติดตั้งกับเรานะครับแถมมีสติ๊กเกอร์ฟรีหนึ่ง
แต่ไม่ชัยมันคงผลาญหมดแน่
หนึ่งใบนะครับติดที่หลังรถให้เลย
บางทีผมก็คิดเหมือนกันนะว่าเขาเกลียดชัย
ขอบคุณน้าหนุ่มครับ
ที่ชัยยังอยู่นี่นะ
ไลน์มานะครับโทรปุ๊บปั๊บติดตั้งเลยนะครับจากราชบุรีบ้านโป่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็คงคิดไม่ถึงเหมือนกันว่า คนที่ทำให้เรื่องทุกอย่างมันเกิดขึ้นในวันนี้ก็คือเทพ